ถัดมานะครับ ก็เป็นเรื่องของเครื่อง Q-Fog ครับ เครื่อง Q-Fog นะครับ แบ่งออกเป็น สาม รุ่นใหญ่ๆนะครับ เป็นรุ่น เอส เอส พี รุ่น ซี ซี ที หรือ Cyclic Corrosion นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น ซี อาร์ เอช นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่สุด ระหว่างเครื่อง เอส เอส พี ซี ซี ที แล้วก็ ซี อาร์ เอช นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับเครื่อง เอส เอส พี นะครับ จะมีการใช้ cycle ของ salt spray ร่วมกับ Cohesion หรือว่ามาตรฐานที่ Cohesion ก็คือการพ่นไอเกลือสลับกับการ เป่าแห้งนะครับ ถัดมาก็มีการพัฒนาเป็นเครื่องรุ่น ซี ซี ที นะครับ ก็มีการพ่น salt spray รวมถึงทำ Cohesion ได้ รวมถึงเพิ่มในเรื่องของความชื้นสัมผัสมาแบบควบคุมไม่ได้นะครับ ความชื้นก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ค่อนข้างชื้นมากๆครับ ซึ่งมารองรับการทดสอบในมาตรฐานในเรื่องของ Auotmotive ที่มีการใช้เรื่องของความชื้นสัมผัสจำนวนมากนะครับ สุดท้ายก็เป็น ซี อาร์ เอช นะครับ รุ่นที่ออกมาล่าสุดนะครับ สามารถทำ cycle ของ salt spray ได้ Cohesion ได้ รวมถึงเรื่องของความชื้นสัมผัสได้ แต่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ในเรื่องของการควบคุมความชื้นสัมผัส จากเดิมเนี่ยที่ไม่สามารถควบคุมได้ใน ซี ซี ที นะครับ ในรุ่น ซี อาร์ เอช สามารถควบคุมความชื้นสัมผัสได้ด้วยนะครับ ซึ่งบางมาตรฐานของงาน Auotmotive มีการพูดถึงเรื่องการควบคุมความชื้นสัมผัสด้วยนะครับ สำหรับ cycle ที่ผมจะพูดถึงเป็นอย่างแรกก็คือ cycle ของ salt spray นะครับ ซึ่งมีเป็นพื้นฐานสำหรับเครื่อง salt spray ของ Q-Fog อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส พี ซี ซี ที หรือว่า ซี อาร์ เอช ASTM G ห้าสิบแปด A ห้า นะครับ ได้มีการระบุว่าให้ใช้ cycle ของ Fog หรือกระบวนการการปล่อยละอองเกลือใน chamber โดยหลักก็มีการละลายสารโซเดียมคลอไรด์นะครับ หรือเกลือแกงนะครับ ลงไปในถัง แล้วก็จะถูกปล่อยมาโดยปั๊มนะครับ มาชนกับอากาศนะครับทำให้เกิดเป็นละอองหมอกนะครับ ซึ่งการทดสอบแบบนี้จะปรากฏอยู่ในมาตรฐาน ASTM บี หนึ่ง เจ็ด ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ หรือ บี เอส สามเก้าศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่ นะครับ ซึ่งมีการใช้แพร่หลายมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ Cycle ถัดมาก็เรื่องของ Position นะครับ ถ้าใครจำสไลด์ก่อนหน้านี้ที่ผมมีการพูดถึง Position จะมีเป่าให้แห้งนะครับ โอเค สไลด์นี้ก็แสดงรูปของการเป่าให้แห้งนะครับ นอกจาก salt fog แล้วเนี่ยก็ยังมีการเป่าให้แห้งด้วยนะครับ สลับกัน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะแสดงรูปมีการเป่า blower นะครับ ผ่าน heater ไปยัง chamber แล้วก็ผ่าน diffuser ทำให้อากาศหรือว่าอากาศที่มีความร้อนเนี่ยกระจายตัวไปสู่ชิ้นงานครับ เราพูดถึงเรื่อง salt spray เรื่องของ position ที่มี salt บวกกับการเป่าให้แห้งนะครับ ถัดมาก็คือ ซี ซี ที ที่มีการพูดถึงเรื่องของความชื้น เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย แบบควบคุมไม่ได้นะครับ ในส่วนของ ซี ซี ที เนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ ทางด้านซ้ายเลยรูปด้านซ้ายนะครับ โดย ซี ซี ที เนี่ยจะมีการสร้างไอน้ำด้วยน้ำ ดี ไอ นะครับ กระบวนการทำความชื้นแบบนี้ของเครื่องรุ่น ซี ซี ที ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือการปราศจากระบบไหลเวียนของอากาศ ก็คือไม่มีตัวช่วยเรื่องของการไหลเวียนของอากาศนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับรุ่นของ ซี อาร์ เอช นะครับ ถ้าดูจากรูป ซี อาร์ เอช เนี่ยจะมีตู้ Condition Air Condition นะครับ ซึ่งสามารถรักษาเรื่องของ อาร์ เอช แล้วก็อุณหภูมิของอากาศภายใน Chamber ได้นะครับ ก็เลยทำให้มันสามารถควบคุมความชื้นสัมผัสได้นะครับ รวมถึงอุณหภูมิด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ซี อาร์ เอช มีข้อดีมากกว่านะครับ ก็เป็นรุ่นที่เหนือกว่า ซี ซี ที นะครับ มีตู้ Air Condition มาร่วมด้วยกับระบบของ ซี อาร์ เอช นะครับ เนื่องจากรูปแบบของการทดสอบของเชอร์วินวิลเลียมที่ผมพูดถึงไปนะครับ ให้ Q-Fog เนี่ยทำตาม ASTM G แปดสิบห้า A ห้า ที่มีการใช้ cycle ร่วมกันระหว่าง Q-Fog ก็คือ salt spray นะครับ และ Dry Off ซึ่งทำได้ในเครื่อง Q-Fog รุ่น ซี ซี ที และ ซี อาร์ เอช ทั้งคู่ครับ ครับ เราจะมาดูผลเปรียบเทียบระหว่างการใช้เจ้าเครื่อง Q-Fog รุ่น ซี ซี ที นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ เอช นะครับ ภายใต้มาตรฐานเดียวกันก็คือ ASTM G แปดสิบห้า นะครับ ที่มีการพ่นละอองน้ำเกลือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ที่ ambient ของอุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ แล้วทำให้แห้งที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จะให้ผลการทดสอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยสารละลายที่ใช้นะครับ จะเป็นโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โซเดียมซัลเฟตเนี่ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ พี เอช ห้าถึงห้าจุดสี่ ครับ กราฟที่เห็นด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ แสดงให้เห็นในเรื่องของอุณหภูมิ ความชื้นนะครับ สำหรับเครื่องที่ทดสอบด้วย ซี ซี ที แล้วก็ ซี อาร์ เอช นะครับ ซึ่งผลการทดสอบที่ออกมาจาก condition ที่ตั้งไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือการ fog ไอเกลือ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็เป่าให้แห้ง หนึ่ง ชั่วโมง แต่กลับให้ผลที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นการใช้งาน cycle ที่เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับทำไมผลการทดสอบมันถึงไม่เหมือนกันทำไม ซี ซี ที มันดูรุนแรงกว่า ซี อาร์ เอช นะครับ ตรงนี้ผมแรงเงากราฟมาให้นะครับ ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของ cycle นะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากที่ผม fog ไอเกลือ เราทดสอบไอเกลือไปแล้ว เปลี่ยนมาเป็น dry เนี่ย แต่ความชื้นของเครื่อง ซี ซี ที จากกราฟที่แสดงออกมาเนี่ย ดูแล้วมันจะตกลงไม่ทันดีทันใดนะครับ ก็คือตกลงหลังจากผ่านไปหลายนาทีแล้วถึงจะตกลงในส่วนของ ซี ซี ที นะครับ อันนี้เป็นกราฟที่เก็บ Data Log มาจากในเครื่องนะครับ ส่วนใน ซี อาร์ เอช นะครับ หลังจากเปลี่ยนจากฟังก์ชัน Fog เป็นฟังก์ชัน Dry ค่อนข้างตกลงเร็วกว่านะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นภายในตู้ chamber นะครับ ระหว่าง ซี อาร์ เอช แล้วก็ ซี ซี ที นะครับ ซึ่งเป็นนัยยะสำคัญที่ทำให้เราเห็นได้ว่าเฮ้ย ซี ซี ที เนี่ยมันมีผลที่ค่อนข้างรุนแรงมากกว่า ซี อาร์ เอช อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นที่ตกลงเร็วนะครับทำให้ผลการทดสอบเนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ หรือความชื้นของ ซี ซี ที ตกลงช้าทำให้กัดกร่อนได้ดีกว่าเครื่องของ ซี อาร์ เอช หรือเปล่า ดังนั้นในการทดลองก็เลยมีการปรับ cycle ของ ซี อาร์ เอช นะครับ จากเดิมนะครับที่มีการตั้ง อาร์ เอช ไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช นะครับ อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศา C เนี่ยมีการดึง step เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่ม cycle ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เป็น เก้าสิบห้า อาร์ เอช นะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อดึงกราฟให้มันไปใกล้เคียงกับของ ซี ซี ที นะครับ แน่นอนครับทำให้ผลการทดสอบมันออกมาใกล้เคียงกันนะครับ จากผลการทดสอบนะครับ ก็ทำให้เราทราบว่าการแห้งตัวหรือว่าความเปียกมีผลกระทบที่ค่อนข้างสำคัญต่อการเกิดสนิมเหมือนกันนะครับคำถามก็คือแห้งอะไรถึงเรียกว่าแห้ง ช่วงเวลาในการแห้งตัวยาวหรือว่าสั้นแค่ไหนนะครับคำตอบคือการที่ชิ้นงานที่มีไอน้ำหรือน้ำเกาะสามารถแห้งไปได้ในระยะเวลาเศษสามส่วนสี่ชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีครับ ถึงจะเรียกว่าสภาวะแห้ง ครับ อันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเครื่อง ซี อาร์ เอช ที่เป็น เอช เอส ซี อาร์ บวก Rapid Ramp นะครับ เรื่องของการแห้งตัวนะครับ เนื่องจากการแห้งตัวเนี่ยหรือระยะเวลามันมีความสำคัญต่อการกัดกร่อนของชิ้นงานมากนะครับ รวมถึง standard บางประเภทของพวก Auotmotive นะครับ ที่ต้องการจำกัดเวลาของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ ทาง Q-Lab เนี่ยก็เลยมีการออกเครื่อง salt spray รุ่นใหม่เป็น ซี อาร์ เอช เอช เอส ซี อาร์ นะครับ ซึ่งเหนือกว่ารุ่น corrosion tester ปกตินะครับ ซึ่งทำให้การทดสอบเนี่ยมีประสิทธิภาพและเข้าใกล้มาตรฐานหรือเป็นที่ยอมรับของมาตรฐานต่างๆมากขึ้นนะครับ โดย ซี อาร์ เอช เนี่ยสามารถทำได้เรื่องของ salt spray อยู่แล้วแน่นอนนะครับ cohesion นะครับ รวมถึงการสร้างความชื้นอย่าง ซี ซี ที แล้วก็ยังเหนือกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส พี หรือ ซี ซี ที เนี่ย ซี อาร์ เอช ก็มีฟังก์ชันของ Rapid Ramp นะครับ ที่สามารถทำให้อุณหภูมิและความชื้นสัมผัสเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วได้นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการทดสอบประเภท Auotmotive นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟแสดงการตกลงของความชื้นและการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับ เส้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นเส้น linear นะครับ linear ก็คือเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เป็นเส้นทึบตรงนะครับ แล้วก็เส้น auto แล้วก็เป็นแบบ less than นะครับ สำหรับ linear ก็คือการควบคุมอุณหภูมิแบบคงที่นะครับ ควบคุมให้ลดลงอย่างคงที่จะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็แบบ auto นะครับ จะเป็นการค่อยๆปรับนะครับ โดยค่อยๆปรับให้ถึงเร็วที่สุดนะครับ ก็จะแตกต่างกันระหว่างเส้นปะกับเส้นทึบนะครับ จะเห็นว่าแบบ auto เนี่ยพยายามจะลงให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้เส้นเลยไม่ออกมาเป็นเส้นตรงนะครับ ช้าบ้างเร็วบ้าง อันนี้จะแสดงให้เห็นนะครับว่าในส่วนของ auto เนี่ยจะใช้เวลาที่สั้นกว่าที่ที่จุดหมายปลายทางเดียวกันก็คืออุณหภูมิหรือความชื้นที่ตั้งไว้ในจุดเดียวกันเนี่ยใช้การเปลี่ยนแปลงที่สั้นกว่านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ Q-Lab นะครับ ในช่วงของโควิด สิบเก้า นี้แล้วก็อาจจะได้พบกันในรูปแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในวันที่สถานการณ์นี้หมดไปยังไงก็คิดว่ามีโอกาสที่จะได้พบกับเจ้าหน้าที่ของ Q-Lab นะครับ ในในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ